ล่าสุดพบแล้วนะคะน้องชมพู่เด็กหญิงอายุ3ขวบที่หายไปจากบ้าน4วันพบเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟในสภาพเปลือยห่างจากบ้าน4กิโลเมตรขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบ
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด
เลยนะครับคุณผู้ชมฮะหรือว่าน้องชมพู่ วันนี้ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์หน้าน้องสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเจอศพน้องแล้วและประกอบกับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มีการคาดการณ์ว่า
แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู
น้องน่าจะถูกอุ้มนะฮะไปก้ระทำชำเราครับคุณผู้ชมฮะโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ผมขอตัดสลับตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู
โดยเบื้องต้นเนี่ยที่บ้านกกอครับจุดเกิดจุดที่น้อ่งหายตัวไปเนี่ยนะฮะภาพปูพรมเลยฮะ
ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ
วันนี้เนี่ยมีการปูพรมทั้งบินโดรนเนี่ยนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมีภาพมุมสูงจะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะฮะนี่คือการปูพรมค้นหาน้อง
เคยโอบกอดเธอเอาไว้ ยอดดวงหรือไทยตัวน้
เนื่องจากว่าน้องหายไปตั้งแต่วันไหนนะฝ้าย
วันที่ 11 พฤษภาคม
อย
นี่
ฉันเฝ้ารอคอยวัน
ตอนประมาณ 9 โมงเช้านะคะ แล้วพื้นที่หลังบ้านของเขาเนี่ยมันก็ติดเป็นสวนด้วยเป็นไร่มันสำปะหลังแล้วก็เป็นพื้นที่ป่าบ้านของน้องชมพู่ก่อนที่จะหายไปคืออยู่ท้ายสุดของหมู่บ้านมันก็จะติดกับสวนมันกับป่ายางแบบนี้แล้วก็ใกล้กับภูเขาค่ะ
เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา
ผู้ชมครับปฏิบัติการค้นหาและเดี๋ยวเราจะไล่เลียงจนกว่าที่จะเจอศพน้องเนี่ยนะฮะวันนี้ใช้กำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานด้วยกันนี่ฮะนี่เขาบินโดรนนะฮะเพื่อจะดูว่าจากหลังบ้านน้องจะออกไปอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ยังมีวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิด ใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังด
โดยเบื้องต้นวันนี้เองเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่ปฏิบัติเนี่ยนะฮะมาตั้งแต่ตี
ี
5 เลยฮะมีตำรวจตระเวนชายแดน
คิดถึงทุกลมหายใจ
23 เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนจังหวัดสกลนครกว่า60นายฮะสุนัขดมกลิ่นอีก3ตัว โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยปฏิบัติการค้นหาเนี่ย
แบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะคือเป็นพื้นที่โดยรอบบ้านของน้องชมพู่ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่บอกว่ามีการค้นหาแล้วโดยชาวบ้านมาช่วยกันแต่ก็ไม่เจอวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยแบ่งออกเป็น3ทีมค่ะ
คุณผู้ชมฮะทั้ง3ทีมที่มีการค้นหาน้องเนี่ยนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยเนี่ยนะฮะว่าเบื้องต้นเนี่ยนี่คือปฏิบัติการเปิดภาพอื่นๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยฮะมันจะมีภาพหลายมุมเนี่ยนะฮะที่เจ้าหน้าที่เขาขึ้นไปเนี่ย ตามบริเวณป่าเขา
ค่ะ
แล้วก็มีภาพของสุนัขตำรวจเนี่ยนะฮะ นี่คือภาพตั้งแต่ตอนเช้ามืดนะฮะภาพช่วงสายเนี่ยฮะ
เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย
วันนี้เนี่ยในลักษณะของการปูพรมค้นหาผมต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่า
ฉันเฝ้ารอคอยวัน
ได้กำลังเจ้าหน้าที่ของหน่วยต่างๆ
เธอกลับมา
แล้วก็เริ่มค้นหารัศมีตีวงจากบ้านน้องฮะ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
การตีวงจากบ้านน้องชมพู่เนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะฮะ
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา
แถวนี้มันจะเป็นเขาฮะ เขา
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
จุดแรกเขาเรียกว่าเขาภูเหล็กไฟฮะ โดยจะเริ่มปูพรมก็คือ 3 กองกำลังด้วยกัน
ยังมีวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิด
โดยหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะแบ่งชุดที่ 1ฮะเริ่มจากบ้านน้องครับ
ใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวัง
ชุดที่ 1 แบ่งคนไป 20 คนนะฮะโดยจะใช้ในรัศมีก่อนคือ 2 กิโลเมตร
ดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
นี่คือชุดที่ 1นะฮะ ชุดที่ 1 2 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา
หลังจากนั้นอีกชุดหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
จะไปที่เขาภูกระโล้นเป็นเจ้าหน้าที่อีกเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิด
นี่ฮะ 20 คน โดยในพื้นที่ตรงบริเวณเขาภูกระโล้นเนี่ยนะฮะ
ใจเรารู้ดี
ตรงนี้ห่างจากบ้านน้อง 5 กิโลเมตรนะฮะ
ยังรักและคอยหวังด
แล้วจุดที่ 3ก็คือตีนเขาภูผาแอกฮะ
ี คิดถึงทุกลมหายใจ
ตรงจุดที่ 3เนี่ยเขาจะเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ของหมู่บ้าน ซึ่งตรงจุดนี้ห่างจากบ้านน้องไปอีก5กิโลเมตรครับคุณผู้ชมฮะโดยมีการใช้กำลังในการค้นหาเบ็ดเสร็จเนี่ยก็คือ20คน วันนี้ครับคุณผู้ชมฮะมีปฏิบัติการของหน่วยงานต่างๆร่วมกันค้นหา เอาเป็นว่าตอนเช้าก่อนนะฮะพ่อกับแม่น้องชมพู่บอกกับทางทีมข่าวบอกเนี่ยนะฮะว่าตัวเองเนี่ยเคว้งคว้างมากๆยิ่งมันมีพระมีร่างทรงมาบอกไม่เจอ9 โมงจะสายไปแล้ว
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด
ไอ้ที่หนักไปกว่านั้นและต้องฝากเลยนะฮะสังคมไทยคือไอ้พวกร่างทรงโทรศัพท์มาป่วนเขาตั้งแต่เช้าฮะ
แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู
พ่อกับแม่นี่เขาก็ต้องขออนุญาตนะฮะคือพ่อกับแม่เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะวันนี้ได้รับกำลังใจจากชาวบ้าน
้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู
แล้วทำไมรู้ไหมฮะมีร่างทรงโทรศัพท์มาติดต่อพ่อกับแม่ ทำเป็น่ร้องไห้แล้วก็มาบอกกับพ่อกับแม่บอกมึงรู้ไหมพวกกูไม่ได้กินข้าว
ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ
กูชื่อตาสุบันยายวันทากูเห็นลูกสาวมึงเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวกูเลยลักพาตัวไป
เคยโอบกอดเธอเอาไว้
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าตอนเช้าพ่อกับแม่นี่หัวใจเขาสลายเลยนะฮะเพราะไอ้พวกร่างทรงเนี่ยที่มันติดต่อกันเข้ามาเนี่ยแล้วทำให้เขาเดือดร้อน
ยอดดวงหรือไทยตัวนอน ฉันเฝ้ารอคอยวัน
แล้วด้วยความเคารพที่พ่อกับแม่เขาเชื่อเรื่องนี้เราไม่ไปว่าเขานะฮะ
เธอกลับมา
เพราะลูกหายถูกไหมฮะทุกคนอะไรพึ่งได้ทำหมด
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
และไอ้พวกนี้ก็ชอบโทรศัพท์เข้ามาจนกระทั่งบอกว่าเนี่ย
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา
กักตัวลูกไว้ พอบอกว่าเป็นร่างทรงต่างๆเนี่ยนะฝ้าย
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
เห็นบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยพ่อกับแม่ก็ต้องทำตามฮะ
ยังมีวายกล่าวหา
พอร่างทรงโทรมาบอกไปเปลี่ยนเสื้อ
ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ด
ใส่เสื้อผ้า สีขาว พ่อกับแม่เขาก็ทำตามฮะ
ี
ไปหาซื้อไอ้พวกเครื่องยาสูบหมากพลู
ยังรักและคอยหวัง ด
ไปไหีว้ ตาสุบันกับยายวันทา
คิดถึงทุกลมหายใจ
นี่คือผลพวงของไอ้พวกร่างทรงทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่ทำกับเขา แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น พ่อกับแม่บอกว่า4 วันแล้วนะลูกอยู่ที่ไหนกัน ฟังเสียงพ่อกับแม่ก่อนนะทำทุกอย่างที่ร่างทรงบอก
อันนี้คือพระค่ะพระท่านมาดูให้แล้ว บอกว่าน้องนะยังอยู่ ถ้าจะเจอน้องได้ต้องข้ามสะพานพระท่านบอก ก่อน9 โมงคือเราก็บอกเจ้าหน้าที่เขาก็รีบไปหาให้เลย แต่ไม่เจอสุดท้ายแม่ก็ คือยังไม่เจอค่ะ แต่ให้เราคิดว่าถ้าเราจำไม่ได้ให้ยอมรับไปเลยว่า เราเคยบนแล้วเราก็แก้แล้ว ให้แก้ด้วยหัวหมู เราก็ทำ แล้วก็เหล้าไหไก่ตัว
คุณผู้ชมครับซึ่งตอนเช้าเนี่ยนะฮะทางครอบครัวเนี่ยนะฮะ
เคยโอบกอดเธอเอาไว้
มีการบนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะในตอนเช้า
ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะตามหาตัวน้อง
ฉันเฝ้ารอคอยวัน
มีการแต่งชุดสีขาวนะคะตามที่ร่างทรงบอกแล้วก็
เธอกลับมา
ส่วนผู้ใหญ่บ้านครับคุณผู้ชมฮะกับหัวหน้าหน่วยพิทักษ์ที่11นะฮะภูหมากแข้งอุทยานภูผายน
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
คุณบุญมาคำปิติปักเนี่ยนะฮะนำสุนัขตำรวจฮะ
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา
ออกไปค้นหาน้องแต่ไม่พบร่องรอยครับจนในที่สุดขอดูภาพล่าสุดเลยแล้วกันเนี่ยนะฮะ
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ยังมิวายกล่าวหา
มีการเจอรองเท้าน้อง
ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิด
รองเท้าน้องครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเจอรองเท้าน้องเสร็จสับแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะชาวบ้าน
ใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังด
นี่ จุดที่เจอก็คือตรงภูหินเหีล็กไฟนะฮะก็คือจุดแรกถูกไหมที่วันนี้ปูพรมค้นหากัน
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ฮะ
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา
แล้วมันก็มีสิ่งเขาเรียกอะไรพวกกิ่งไม้เนี่ยกบเอาไว้แต่ตอนนี้
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
คุณตุ่นนะฮะไปเจอรองเท้า ตอนทุ่มหนึ่งไปเจอศพน้องชมพู่
ยังมิวายกล่าวหา
นอนอยู่ในสภาพก็คือเปลือยกาย
ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี
นี่ฮะ
ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ
พบลักษณะศพของน้องชมพู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ในลักษณะแบบไหนฝ้าย
น้องไม่ได้สวมเสื้อผ้านะคะแล้วก็นอนหงายดวงตาเบิกโพลงขาสองข้างแยกออกจากกันค่ะแล้วก็น้องไม่มีลมหายใจแล้วแต่ว่าสภาพตอนนั้นเขาบอกว่ายังไม่ขึ้นอืดนะคะ
คือคาดว่าน้องเพิ่งจะเสียชีวิตได้ไม่นานนะฮะ
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด
นี่ฮะ ทางด้านของคุณอาน้องชมพู่เนี่ย
แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู
ช็อกเลยนะฮะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเนี่ยคือไม่นึกเลยว่าจะมาเจอหลานอยู่ในสภาพแบบนี้
้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ